อ้าวเริ่มได้ครับ เอาลูกใหญ่ ใหญ่ก่อนเลย เอาแล้วเอาแล้ว หนึ่งสอง
สู้สู้ตุ๊กตาสู้สู้ตุ๊กตาสู้สู้ไว้ลายสู้สู้เอาเอาเอา สองแล้วครับ
หนึ่ง
โอ้โห
โอ้แล้วลูกเล็กอ่ะ
ตัวใหญ่ลูกโป่งนี่
ทำไมสีเขียวลูกเล็กจังเลยอ่ะ
ย้อน เอา
โอ้
โยนไกลๆโยนไกลๆโยนไกลๆ
ลูกเล็ก
เอาหาครับเอาหา ถ้าสวยแต่ช่างมา
อ้าวอ้าวพี่น้องพี่น้อง
พี่มอสสู้สู้พี่มอสสู้ตาย อีอีสีเทานี่มันเอาทุกวิถี โยนหลอกโยนหลอก
หนึ่งสอง
ครับมาแต่พี่สาวให้ห้าร้อย
อ้าวอ้าว
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆพี่ป๊อกถนัดใหญ่ๆ
เออเอาใหญ่ๆสิ
ใหญ่สุดใหญ่สุด เย้ เห็นเห็นเอามาไกลๆเห็น ได้แล้วครับห้าแล้วค่ะ เย้
ผู้ชายขอให้หน่อยไหมขออีก
พี่ป๊อกผู้ชายเอาลูกใหญ่ๆไปเลยพี่ป๊อก
ขออีกขออีก
อ้าวสีเทา ข่มขู่ อ๋อหนึ่งเก้าหนึ่งสีเทาข่มขู่ เมียเมียมาเมียมาขู่เองเลย
ไหนบอกกีฬาไม่มีผัวเมีย
เอาลูกใหญ่ๆเลยพี่ป๊อ โปรดติดตามตอนต่อไป พี่น้อยจะได้กลับห้องหรือไม่ หรือจะขับโฟกลิฟต์เมื่อไหร่ พี่น้อยสู้สู้พี่น้อยสู้ตาม
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก
โอ
น้อยอย่าลืม้นะอย่าลืม
ลูกเล็กหมดเลยอ่ะ
พี่ป้อมน่าจะตรงนี้
อ้าวเปิดโยน
พี่ก้อง
โอ้โหลูกนี้
ขอท่าสวยไว้ก่อน ท่าสวยท่าสวยท่าสวย
แตกแตกแตก
โอ้โห ท่าสวยจริงๆนะ
โลกแล้วอ่ะ ท่าโคตร super save เลย เยี่ยมเลย
ใหญ่กับใหญ่ครับตอนนี้ใหญ่กับใหญ่
แตกไหม แตกไหม
โอ้โหท่า ท่ามะเขือยาว
แตก แตก
ลูกตาท่าสวยไว้ก่อนไม่ต้องกลัว
แตก เอาแล้ว เหลือกี่ลูกครับ โอ้ยมีลูกเล็กสบายเลย เอาเอาสูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อยขอสูงสูงขอสูงสูง สูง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 
เอา
เน้นหาเน้นหา นำแล้ว
บานเลย
แตกไหมแตกไหมแตก
เอาเอ้เอาเอา
แพ้แน่แน่
ห้าแล้วห้าแล้ว
โอ้ยนอนมาแล้วเนี่ย
ของเราสิบใช่ไหม
เท่าไหร่แล้วคะ
ห้าแล้ว
สิบ
สิบแล้ว
สาม
เหรอ
เราเหลืออีกถังก็เจ็ดเป็นลูก
เอาให้ครบเอาให้ครบ
ให้น้องรับสักห้าลูก
เราต้องเชียร์เราต้องเชียร์พี่น้องนะ น้องเกิดสูง
เอาสูง
เราพี่เดโยนใส่
เล่นสวย รับสวย
ใครก็ได้ช่วยใส่พี่บอล
อ้าว
อันนี้มันใส่ใส่สอง
เฮ้ย
สองอีกสองอีกสองอีกสอง
กี่ลูกอ่ะ
กี่ลูก
ได้หก
ใสใส
ขอลอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเลยใจเย็น
เหลือเยอะ
เหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะ เอาสองลูกก่อนเอาสองลูกก่อน
แตกคามือ มีเทปมีเทป
อันนี้รู้สึกจะแกล้งกันเองนะ เบิ้มอยู่นะพี่นัท
อ้าว
พี่ออยหลอก เหลือสามลูก
เอาเลย
แตกไหมแตกไหมแตกไหม
เป็นลูกโป่งเหนียวจังวะ จะไปรับจะไปรับ ไหน
ลูกเดียวลูกเดียว
ลูกใหญ่ของเรา
เอ็มดีบอกว่าให้ระวังนะระวังนะโดนแต้มไปแล้วด้วย
เพิ่มเล่นของเนี่ย
ใช่ใช่ ขนาดโดนไปสามลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นับครับแตกแล้วแตกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันแตก
บอกแล้วว่านับแต่ลูกที่ไม่แตกครับกติกาได้ฟังไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เขาไม่เสมอหรอกเขาได้แค่เจ็ดเขาเหลือเจ็ดแล้วเขาเหลือเจ็ด ถ้าถ้าถ้าไม่ทำให้แตกจะไม่
ถ้าสองลูกนี้ไม่แตกชนะเลย
แตกไหมแตกไหมแตก
ลีลาลีลา
ลีลาลีลาลีลา
หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลีลาเยอะจริงๆครับ
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสอง
แตกแตก
แตกแตก
ลูกประโยชน์
ลูกสุดท้าย
ลูกเสมอลูกเสมออันนี้เสมอนะครับ
ลูกเสมอเหรอ
แตกเสมอถ้าไม่แตกชนะเลย
เอาชนะดีกว่ามั้ง
เสมอเสมอเสมอ ชนะเลย ไม่แตกมันเจ็บนะชนะ
พี่ออยติดตลกมาก
มาจากไหนเนี่ยพี่ออยพี่ออยเอามา
เอาหา
ย่อเลยย่อเลย
ลูกนี้ขอลีลาหน่อยจ้า ตึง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 
หนึ่ง สอง
โอ้ยแตก